เรียนรู้ออนไลน์ by ครูโลสวัสดีครับครับสำหรับคลิปนี้นะครับก็จะมาสอนการสร้างไดรฟ์นะครับในการเก็บข้อมูลในรูปแบบของออนไลน์เรามาชมคลิปกันเลยนะครับ ครับสวัสดีครับในการเก็บข้อมูลสำรองนะครับ ส่วนใหญ่ทุกท่านอาจจะใช้เป็นแฟลชไดรฟ์ หรือว่าจะเป็นเอทานอลฮาร์ดดิสก์นะครับในการเก็บข้อมูล ผมมีวิธีหนึ่งนะครับที่จะมาบอก อคุณครูทุกท่านนะครับในการเก็บข้อมูล ในรูปแบบของออนไลน์นะครับเราสามารถสร้าง เขาเรียกว่าเป็นการสร้างจำลองไดรฟ์ขึ้นมา เพิ่มมาอีกนะครับ ซึ่งไดรฟ์ตรงนี้นะครับเป็นไดรฟ์ในรูปแบบของออนไลน์ นะครับสามารถเก็บข้อมูลได้ตลอดเลยนะครับ โดยที่ไม่หมดอายุนะครับ ซึ่ง ในฮาร์ดดิสก์นะครับที่ผมซื้อมาครับที่เป็นโน้ตบุ๊กมันจะมีด้วยกันสองไดรฟ์นะครับไดรฟ์ C กับไดรฟ์ D ในส่วนของไดรฟ์ G กับไดรฟ์ H นะครับเป็นไดรฟ์ที่ผมจำลองขึ้นมานะครับเขาจะเรียกว่าเป็น แอปพลิเคชันนะครับ Google Drive File Stream นะครับ เราสามารถเพิ่มไดรฟ์ขึ้นมาอีกเป็นสองไดรฟ์นะครับสามารถเก็บข้อมูลนะครับในส่วนที่ จำเป็นนะครับในส่วนที่เราต้องการ backup ข้อมูลเก็บไว้ในไดรฟ์ตรงนี้ได้นะครับในรูปแบบของออนไลน์นะครับเรามาชมขั้นตอนกันเลยนะครับ ครับขั้นตอนแรกนะครับเรามาเปิดที่ Google Chrome ขึ้นมานะครับ อ่าเสร็จแล้วนะครับ เราไปที่ Account นะครับที่เราล็อกอินไว้เลย อ่า เสร็จแล้วเรามาเลือกตรงที่จุดเก้าจุดนะครับ มาเลือกที่ Drive นะครับ อ่า นะครับพอเปิดเข้ามาแล้วนะครับก็จะเป็นพื้นที่ของ Drive ในการเก็บข้อมูลของเรานะครับ สังเกตในการเก็บข้อมูลของเรานะครับ ที่เป็นเมลของ Gmail นะครับจะมีพื้นที่ ในการเก็บข้อมูลเพียงแค่สิบห้าจิกนะครับ ถ้าเป็น .go นะครับใครที่เป็น .go .th นะครับจะมีพื้นที่นี้ไม่จำกัดนะครับในเก็บข้อมูล ถ้าเป็น .ac .th นะครับ พื้นที่ในการเก็บข้อมูลก็ไม่จำกัดเหมือนกันนะครับ ทีนี้มาสร้างโปรแกรมนะครับเรามาติดตั้งโปรแกรม Google Drive File Stream นะครับในการจำลองไดรฟ์ ให้ทุกท่านนะครับมาเลือกที่ ตั้งค่านะครับตรงนี้นะครับที่เป็นรูปฟันเฟือง เลือกตั้งค่า เสร็จแล้วมาเลือกดาวน์โหลดไดรฟ์สำหรับเดสก์ท็อปตรงนี้เลยนะครับ เสร็จแล้วเลื่อนลงมาข้างล่างนะครับ คลิกดาวน์โหลดนะครับคลิกดาวน์โหลด คลิกดาวน์โหลดและติดตั้ง Google Drive สำหรับเดสก์ท็อปนะครับตัวนี้เลย อ่า เสร็จแล้วคลิกดาวน์โหลดสำหรับ Windows นะครับมันจะมีด้วยกันสองแบบนะครับ ถ้าเครื่องไหนที่ใช้ Windows นะครับก็เลือกที่ Windows ถ้าเครื่องไหนใช้ที่เป็น Apple หรือว่า Mac นะครับก็เลือกที่ดาวน์โหลดสำหรับ Mac นะครับ เลือกดาวน์โหลดสำหรับ Windows อ่ามีพื้นที่ทั้งหมด สองร้อยห้าสิบ เมกะบิตนะครับ อ่าสำหรับไฟล์นี้นะครับในการดาวน์โหลดอ่าตอนนี้นะครับดาวน์โหลดโปรแกรมเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ตรงนี้เลยนะครับ เราสามารถไปดูที่อ่า My Computer นะครับ มาเลือกที่ดาวน์โหลดนะครับ ก็จะมีโปรแกรมตัวนี้ขึ้นมานะครับอ่าโปรแกรมนี้ขึ้นมาเลยนะครับอ่าอ่าดับเบิลคลิกเลยนะครับ แล้วกด yes นะครับอ่าจะขึ้นหน้าต่างนี้ขึ้นมาให้นะครับอ่าหน้าต่างนี้มาให้ ให้ทุกท่านนะครับ ติ๊กออกนะครับอ่าอันนี้หมายถึงอะไรคือนะครับ เวลาเราติดตั้งไปแล้วนะครับ โปรแกรมก็จะไปโชว์ที่หน้าจอเดสก์ท็อปนะครับอ่าโชว์ที่หน้าจอเดสก์ท็อปถ้าเราไม่ต้องการให้โชว์นะครับ ให้เราติ๊กออกทั้งหมดเลย เสร็จแล้วคลิก install นะครับอ่าโปรแกรมก็จะทำการติดตั้งนะครับอ่าพอติดตั้งเสร็จแล้วนะครับ ให้คลิกคำว่า close นะครับ ปิดออกไปเลยอ่าเรามาที่ My Computer ของเรา ตอนนี้นะครับ เรายังไม่มีไดอะไรขึ้นมาให้ใช่ไหมครับอ่ามีเฉพาะได C กับได D ทีนี้เราจะเพิ่มจำลองไดขึ้นมาอีกอ่าประมาณสองไดแล้วกันเนาะนะครับ สามารถเพิ่มได้อ่าสามารถเพิ่มได้ถึงสามไดนะครับในการเก็บข้อมูลอ่าเรามาที่ด้านล่างสุดนะครับ ที่ลูกศรขึ้นมา มันจะมีรูปไดตัวนี้ขึ้นมาให้นะครับอ่ารูปไดมันจะเขียนว่า Google Drive นะครับ ด้านล่างสุดเลยนะครับอ่าคลิกขึ้นมาปั๊บ เสร็จแล้วเลือก Sign in นะครับอ่าเลือก Sign in อ่าทีนี้มันจะให้เราเลือกไดอ่าที่เราต้องการต้องการที่จะจำลองไดนะครับอ่าเราก็มาเลือกอีเมลเลยนะครับ ผมจะใช้อีเมลตัวนี้นะครับที่เป็น เอ ซี อ่าเลือกเลยครับ เลือกเสร็จแล้วเลือก Sign in นะครับ Success นะครับ แสดงว่าเราได้ทำการอ่าเราได้ทำการสร้างไดเสร็จแล้วนะครับมาดูครับอ่าอย่าลืมกดโอเคด้วยอ่ามาที่ My Computer เห็นไหมครับอ่าไดที่เราสร้างเมื่อสักครู่มาแล้วนะครับอ่าไดที่สองสามารถเพิ่มได้ไหมสามารถเพิ่มได้นะครับอ่าก็เหมือนเดิมก็คลิกขึ้นมา เรามาเลือกตรงชื่อด้านบนนะครับ บนสุดเลย คลิกหนึ่งครั้ง ก็มาเลือก add นะครับ other account อ่าเราสามารถเพิ่มได้อีกหนึ่ง account นะครับอ่าผมจะใช้เป็น account ตัวนี้แล้วกันนะครับอ่าคลิกขึ้นมาปั๊บ เลือก sign in นะครับ success โอเคแล้วนะครับ ปิดออกเลยอ่ามาดูว่าเพิ่มมาไหมอย่าลืมคลิกโอเคอ่าเห็นไหมครับ ตอนนี้เพิ่มมาแล้วทั้งหมดสองไดแล้วนะครับ อ่าในการเก็บข้อมูลนะครับ เราก็มาคลิกเลือกได้เลยอ่า Google Drive นะครับ ไปที่ My Drive นะครับอ่าอันนี้ก็จะเป็นไดร์ที่ผมเคยสร้างไว้นะครับอ่าที่ผมเคยสร้างไว้อ่าก็จะมีเยอะมากครับในการเก็บข้อมูลของผมนะจะเก็บข้อมูลที่สำคัญนะครับที่เราเก็บไว้ เราสามารถคลิกขวาสร้างไดร์ขึ้นมาอีกนะครับอ่าไปที่ New ไปที่ โฟลเดอร์นะครับ เหมือนกับการสร้างโฟลเดอร์ทั่วไปนะครับ อ่าจะลองเก็บข้อมูลเป็นห้องเรียน ห้องเรียนออนไลน์ ครู ห้องสื่อครูโลแล้วกันนะครับ ห้องสื่อครูโล นะครับ อ่าสร้างมาแล้ว ที่ไปข้างในเราสามารถเก็บข้อมูลนะครับ ในส่วนที่เรา ต้องการที่จะ backup ข้อมูลไว้นะครับ ออย่างเช่นอาจจะเป็นงาน งานครูโลนะครับ ผมต้องการเก็บใบงานใบงาน ใบงาน ใบความรู้นะครับใบความรู้สำหรับนักเรียนของเรา นะครับ ใบงานใบความรู้ นะครับ เก็บอะไรอีก เป็นสื่อการสอนสื่อการสอน สื่อการสอน สร้างอีกครับ เป็นแผนการสอน แผนการสอนนะครับแผนการสอน บางคนสร้างอีกเพื่อที่เก็บโปรแกรมเป็นโปรแกรม โปรแกรม สำคัญครับ เกี่ยวกับการเรียนการสอนของเรานะครับ ทีนี้ในการเก็บข้อมูลนะครับ เราสามารถ Copy แล้วก็มาวางเก็บไว้ที่ไดร์ได้เลยนะครับนะ เดี๋ยวผมจะลองเก็บข้อมูลดูนะครับ เป็นข้อมูลในส่วนของ อ่าผมจะเก็บข้อมูลนี้แล้วกันเนาะ นะครับ อันนี้เป็นเป็น Excel นะครับเป็น Excel ผมต้องการเก็บข้อมูล ไฟล์นี้นะครับเป็นการ backup ข้อมูลไว้นะครับนะ ก็ทำการคลิกขวาเลยครับคลิกขวา Copy อ้าวแล้วก็เปิดไดร์ขึ้นมาเหมือนเดิม ไปที่ Google Drive ไปที่ My Drive เสร็จแล้วมาที่ห้องเรียนออนไลน์ครูโล ห้องเรียนออนไลน์ห้องสี่ครูโลนะครับ ผมเก็บไว้ที่เป็นใบงานเป็นงานครูแล้วกันคลิกขวาเลยครับ เลือก Paste นะครับเป็นการวางอ่า นะครับงานที่สองอ่าตรงนี้จะเก็บงานไหนบ้าง อ่า อันนี้เป็นใบงาน เป็นใบงานใช่ไหมครับ อ่าก็ทำการบันทึกเหมือนเดิม นะครับคลิกขวาเลือก Copy อ่ามาที่ไดร์เหมือนเดิม นะครับ My Drive อ่าอันนี้เป็นใบงานใบความรู้ใช่ไหมครับเอาวาง Copy วาง นะครับ ทีนี้ข้อมูลต่างๆที่เราวางเก็บไว้นะครับ มันก็จะถูกบันทึกไว้ที่ Google Drive นะครับอ่า Google Drive นะครับทีนี้มาดูใน Google Drive ว่าข้อมูลที่เราบันทึกไปนั้นจะขึ้นโชว์หรือเปล่าอ่ามาดูนะครับ อ่าเมื่อสักครู่ผมเก็บไว้ใน Account นี้นะครับ ไปที่ Google Drive เสร็จแล้วเลื่อนมาข้างล่างนะครับ มันก็จะมีห้องเรียนเราเห็นไหมครับที่เราสร้างห้องเรียนออนไลน์ ห้องสื่อครูโลอ่าเราคลิกเข้าไป ผมสร้างด้วยกันห้าโฟลเดอร์ใช่ไหมครับ ผมมาดูในส่วนของงานครูอ่าเห็นไหมครับ ผมก็จะเห็นไฟล์ Excel อ่าที่ผมก๊อปขึ้นเมื่อสักครู่นี้นะครับอ่าเห็นไหมครับอ่าเราก็สามารถเก็บข้อมูลนะครับ เก็บข้อมูล เป็นการสำรองข้อมูลนะครับเผื่อข้อมูลนี้หาย อย่างน้อยก็ยังมีใน Google Drive ของเรานะครับอ่ามาดูใบงานใบความรู้อ่าสองโฟลเดอร์เมื่อสักครู่นี้เห็นไหมครับที่ผมก๊อปไว้นะครับอ่าก็สามารถเก็บข้อมูลได้นะครับ เก็บข้อมูลได้อ่าเก็บข้อมูลได้แบบไม่จำกัดเลยนะครับอ่านะครับ เพราะฉะนั้นในส่วนของ Google Drive File Stream นะครับ สามารถเก็บข้อมูลได้นะครับ เรามีทั้งหมดสามารถเพิ่มได้ทั้งหมดสามไดร์นะครับ ต่อไปนี้เราไม่จำเป็นต้องอพกแฟลชไดรฟ์นะครับ หรือว่า External Hard Disk นะครับ เผื่อแฟลชไดรฟ์เราติดไวรัส หรือว่า External Hard Disk เรามีปัญหานะครับ ถ้าเราเก็บข้อมูลในส่วนของที่เป็น Google Drive อย่างนี้นะครับ ไปที่ไหนเราก็สามารถที่จะเรียกข้อมูลได้นะครับ อย่างเช่นเราไปทำงาน อย่างเช่นเราทำงานแบบ work from home ใช่ไหมครับ เราอาศัยเครื่องเพื่อนในการทำงานนะครับ เราสามารถที่จะเข้าไปล็อกอินนะครับอีเมลของเรา แล้วก็สามารถไปเปิดงานนะครับใน Google Drive File Stream ได้นะครับ ก็เป็นอีกช่องทางหนึ่งนะครับที่จะฝากกับให้กับคุณครูนะครับ ก็คลิปนี้นะครับหวังว่าจะเป็นประโยชน์กับคุณครูทุกท่านนะครับ ที่กำลังใช้ในเรื่องของการเรียนการสอนในการเก็บข้อมูลนะครับ ก็ฝากกดไลค์กดติดตามช่องห้องสื่อครูโลนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ